และวันนี้ผมจะพาน้องๆเนี่ยไปกินไก่ที่เผ็ดที่สุดในอเมริกานั่นเองนะครับ ชื่อร้านเนี่ยชื่อว่า Dave Hot Chicken นั่นเอง หรือแปลเป็นไทยก็คือ Dave ไก่เผ็ดหรือว่า Dave ไก่ร้อนนั่นเองนะครับ แปลได้ทั้งสองแบบ พอเราเข้ามาในร้านเนี่ยเราก็เลือกก่อนนะครับว่าเราจะเอาเมนูไหน หลังจากที่เลือกเมนูเสร็จเนี่ยฝั่งซ้ายมันจะบอกนะครับว่าเราต้องการความเผ็ดระดับไหน มีตั้งแต่ไม่เผ็ดเลยจนถึงความเผ็ดระดับยมทูตที่เขาใช้พริก Carolina Reaper นั่นเอง อันนี้คือผมถ่ายบิลให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมสั่งในความเผ็ดระดับ Reaper จริงๆนะครับ มาดูกันซิว่าความเผ็ดระดับเผ็ดที่สุดในโลกเนี่ยมันจะสักแค่ไหนกันเชียว และเรียบร้อยครับเราก็ได้เมนูของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแพ็กเกจเนี่ยน่ารักเลยนะฮะผมชอบโลโก้เขามากอะจากนั้นครับเราก็มาเปิดกล่องอาหารกันครับ จะสังเกตได้ว่าไก่นี่คือพริกสีแบบแดงมากกลิ่นฉุนของพริกนี่ตีขึ้นจมูกเลยนะครับก็จะมีเฟรนช์ฟรายมีแตงดองให้ด้วยแล้วก็ขนมปังสองแผ่นเนาะทีนี้ก็ได้เวลาชิมกันนะครับผมเราก็คนไทยสายกินเผ็ดซะด้วยไงไก่แค่ไก่เผ็ดแค่นี้เนี่ยมันจะสักแค่ไหนกันเชียวคำแรกไม่เป็นไรครับแต่คำต่อไปเหมือนไฟมันไหม้อยู่ในปากจากประสบการณ์บอกเลยว่าครั้งเดียวพอ